กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่ น้องจ้า
I dare you to fix me.
พ่อกับช่องสาวสาว in Sweden ยามฝืนแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า
I'm crossing the line again,
หลังจากที่สาวเหลือน้อย
falling to my knees.
ปาร์ ตี้นะจ๊ะเนาะปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือคืนวันที่31นะจ๊ะพี่น้องจ๋าสาวเหลือน้อยเหงานะจ๊ะเนาะคือเหงาคือหมดสภาพนะจ๊ะทุกคนจ๋า
No stranger to pain, never ending.
นอนหนึ่งคืนก็อีกหนึ่งวันเมื่อวานก็นอนมืดมืดจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็อีกคืนคืนมือเช้าหัวกระตื่นนะจ๊ะ เนาะ
Something I can't forget.
<laughs> หัวกระตื่นนะจ๊ะเนาะ
My heart won't let it rest,
คือ หัวกระฟื้นนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า
but you
ลุกขึ้นมาสู่ต่อนะจ๊ะทุกคน จ๋า
keep on forgiving.
กล้องกระงวบหนาเฮ็ดกูจูอีกแล้วนะจ๊ะสาวเหลือน้อยก็ก้มอยู่นะจ๊ะเนาะตั้งกล้องไว้เที่ยงจ้ะพี่น้อง
Admit that I'm afraid.
ฟื้นนะจ๊ะเนาะหัวกระฟื้นเมื่อวานก็หยอดน้
If I let go of this pain,
<laughs> ำหยอดน้ำข้าวต้มจ้ะ พี่น้องจ๋าให้พ่อแม่พี่น้องจ๋า
am I
เป็นคือสาวเหลือน้อยบ่จ้ะเนาะ
complicitly betrayed?
คือว่าหมดสภาพนะจ๊ะทุกคนจ๋าคือว่าเลื้อยนะจ๊ะเนาะบ่ได้ย่างบ่ได้เดินนะจ๊ะเนาะคานสี่ขา คือแมวนี่
There's no air left to breathe.
มื้อนี้ได้เวลา
I'm drowning.
ลุกขึ้นมาทำ คลิปเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า
Vultures are circling me,
คิดถึงอันเพื่อนเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะจ๊ะเนาะคือว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเมื่อ
around it.
วานกันลงแต่
I need to fight, I know it's just so hard to let it go.
คลิปเก่าๆคือว่าอัน นั้น อันไลฟ์สดย่ำ ไลฟ์หลัง เวทีย่ำกลางคืนนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็เปิดได้ส่ำนั้นเนาะจ๊ะเนาะคือเจ้าของบ่
Shine a light I can see.
มีสภาพเนาะจ๊ะเนาะคือสภาพมืดเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามาจ้ะมื้อนี้สาวเราหน่อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ด ของกินแซ่บๆนะจ๊ะเนาะคือว่าหลังปีใหม่แล้วเฮาก็อยากกินอยาก
Something I can't forget.
นั่นอยากนี่นะ
My heart won't let it rest,
อยากฮอดหัวรถฟอกรถไฟไปหมู่นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า
but you keep on forgiving.
เอามาเฮ็ดของกินแซ่บๆไปนำกันเลยนะจ๊ะเนาะมื้อนี้สาวเราหน่อยก็สิแกงเห็ดสู่
Admit that I'm afraid.
ทุกคน กินนะจ๊ะเนาะก่อนสิเข้าไปเฮ็ด กะ
If I let go of this rage,
กดมักกะโลกโก้งๆ นี่ นำเด้อเด้อจ้ะเด้อกดแล้วกดแล้วกดบ่ติดก็กดอีกนะจ๊ะเนาะกดปากกะโลงแน่นะจ๊ะเนาะผู้ใดบ่ได้กดก็กดไว้ท่านะจ๊ะเนาะก็จะบ่ได้พลาด
am I complicitly betrayed?
คลิปคนผีบ้าเข้ามาทำนะจ๊ะเนาะทั้งคลิปนะจ๊ะเนาะเบิ่ง
Something I can't forget.
คลิปคนผีบ้า
My heart won't let it rest,
แล้วพอดีแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า
but you
ได้หัวเราะงิกงิกกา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 กไปน้ำสาวหน่อยนะจ๊ะเนาะโอเคจ้ะทุกคนจ๋า
keep on forgiving.
เฮ็ดไปน้ำคุยไปน้ำนะจ๊ะเนาะเมาม้อยไปน้ำจ้ะพี่น้อง
Oh, admit that I'm afraid.
กับมื้อนี้ก็ไม่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายนะจ๊ะเนาะสาวหน่อยนะจ๊ะ เนาะ
If I let go of this rage,
กะน้องเพิ่นอันก้อนเพิ่นสิกลับเมืองไทยนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพิ่นก็เอาหน่อไม้มาถิ่มไว้ให้สาวหน่อยอันไว้เป็นทานนะจ๊ะเนาะ
am I complicitly betrayed?
<laughs> สาวหน่อยก็รู้อัน
My heart,
ก็ที่เอามาผัดนะจ๊ะเนาะกระโดนแล้วเป็นเดือนแล้วนะจ๊ะนอนอยู่ในตู้เย็นเป็นเดือนแล้วจ้ะกะที่ผัดใส่ไข่นะจ๊ะเนาะก็จะมีไข่
my love, my life,
นี่แหละจ้ะไข่อันตั้งเขามอแค่แม่ <laughs> อยู่นี่นะจ๊ะเนาะอันนี้บ่เกี่ยวนะจ๊ะเนาะหน่อไม้คือกันจ้ะพี่น้องจ๋าผัดไข่นะจ๊ะเนาะ
the price. It's hard
อันกับแกงนะจ๊ะเนาะสาวหน่อยก็ที่แกงนะจ๊ะเนาะคือหั่นไว้แล้วนะจ๊ะเนาะขิงข่าตะไคร้
to fight, to fight.
ขิงกับอันตะไคร้นะจ๊ะกับหัวหอมจ้ะทุกคนจ้ะแล้วก็นี่นะจ๊ะเนาะนี่เลยนะจ๊ะเนาะเห็ดเพิ่มที่สาวหน่อยอันนั้นอัน
Goodbye.
ค้างไว้ตั้งแต่ปีกายเนาะจ้ะเนาะคือว่าปีกายนั่นแหละจ้ะหน้าฮ้อนที่แล้วเนาะจ้ะเนาะก็มีหลายซะเหลือเกินเนาะจ้ะเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะเนาะก็ เอามาแกงซดน้ำโกกๆเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ามาจ้ะ เป็นจังใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าเป็นจังใดแน่จ้ะอัน ปีใหม่ก็ม่วนสนุกสนานบ่จ้าอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะสาวโลดก็ม่วนจนมันลืมข้าวพุ่นเลยจ้ะพี่น้องจ้าหมด
My
ไปอันแอลกอฮอล์ <laughs> หมดจะลืมข้าวแล้วจ้ะม่วนม่วนเนาะจ้ะเนาะแต่บ่ม่วนหลายปานใดกะ ตอนบ่ม่วนกับตอนนั้นเฮาตื่นเช้ามานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าคือหมดสภาพเนาะจ้ะเนาะได้ค้านอันหยอดน้ำข้าวต้มจ้ะลุกขึ้นอันมาต้มข้าวต้มสู่เจ้าของกินเนาะจ้ะทุกคนจ้ะมันก็ทรมานทรมานเนาะจ้ะเนาะอัน เขาเอิ้น hangover จ้ะ <laughs> เมื่อวานท่านแม่โทรคุยกับท่านแม่เนาะจ้ะเนาะท่านแม่ถามว่าอิหยัง <laughs> hangover ท่านได้เซาติเพิ่นว่าเพิ่นนายถาม สาวหน่อยๆเนาะจ้ะ
Air left to breathe.
แม่นอยู่จ้ะพี่น้องจ๋ามันทรมานเนาะจ้ะเนาะมีแต่วินกับเซ อัน ค้อนไว้ก็หักอันมืดมือ
Shine a light I can see.
จ้ะพี่น้องจ๋าสาวน้อยๆก็บ่ได้หักเนาะจ้ะเนาะมีแต่ อันปวดหัวตึบๆเลยจ้ะ <laughs> ผู้ใดเว้าอีหยังก็บ่ได้ เนาะจ้ะเนาะอันต่างคนต่างอยู่มุมไผมุมมันจ้ะพี่น้องหมู่บ้านก็เลย
Deep in the shadows, I know it's hard.
คือ อัน
Put one foot in front of the other.
บ่ต้องมา ใกล้กันเนาะจ้ะเนาะใกล้กันแล้วมันนั่น
Ah,
มันอารมณ์ พอมันอารมณ์มันบ่ดีแล้วมันก็ที่พานั่น
far is the echo?
โมโหโมโตเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ
Where do we start?
อัน
You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
เสร็จแล้วนะโอ้ยอย่าไก่หลายโอ้ยเบิ่งเจ้าของอ้วนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสาวละหน่อยก็จะพาเจ้าของไปกินแซ่บๆนะจ๊ะนะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ กราบขอบบุญขอบคุณมากมายซะเหลือเกินเลยนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saow saow in Sweden นะจ๊ะเนาะ <laughs> ตอนนี้อ้วนนะจ๊ะเนาะสาวน้อยอ้วนขึ้นนะจ๊ะเนาะน้ำหนักลงน้ำหนักขึ้นแล้วจ้ะขอบบุญและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saow saow in Sweden นะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดหมากกระลงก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 งให้ช่อง Saow saow in Sweden นะเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคนจ๋าอุ้ยเสียงนะจ๊ะเนาะสตอมากเลยนะจ๊ะเนาะกราบสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า